สวัสดีครับเพื่อนๆตะลุยไอเดีย Channel ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ หัวพ่นน้ำนะครับ ทรงกระสุนนะครับ ก็นี่ครับ รูปทรงเขาจะเหมือนกับลูกกระสุนนะครับ เป็นหัวพ่นน้ำทองเหลืองนะครับ สามารถปรับได้หลายระดับนะครับ พอดี ผมทำ โรงเรือนแคคตัสไว้นะครับนี่ให้ดูครับ นี่ครับที่เพื่อนๆเห็นครับ เป็นโรงเรือนแคคตัสเล็กๆนะครับ แล้วด้วยความ มักง่ายของตัวผมเองนะครับ แล้วก็ เผื่อตอนที่ผมไม่อยู่บ้านนะครับ ก็จะได้ใช้หัวพ่นฝอยตัวนี้นะครับ ทำการจัดการให้น้ำต้นแคคตัสนะครับ4ตัวนะครับที่ผมซื้อมามันขายเป็นเซตนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ4ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาพร้อมส่งอยู่ที่220 บาทนะครับ ก็เอาแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสนใจก็พิมพ์คำว่าหัวพ่นน้ำทรงกระสุนนะครับ หาซื้อได้ในแฟนเพจ Facebook Shopee แล้วก็ Lazada ครับ เดี๋ยวมาดู ส่วนประกอบของเขานะครับ ตรงนี้จะเป็น ยางนะครับ เห็นเป็นรูตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เอาไว้กรองนะครับ กรองเศษนะครับ เศษตะไคร่น้ำนะครับ เราก็ใส่ ปิดไว้ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เวลาตะไคร่น้ำผ่านเข้ามาตรงนี้มันก็จะติดตัวกรองตรงนี้นะครับ แล้วส่วนหัวตัวนี้นะครับ ปรับได้ถอดได้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะภายในนะครับ จะมีรูออก4รูนะครับ เล็กๆนะครับ นะครับ เพื่อนๆเห็นตรงหัวเล็กๆตรงนี้ไหมครับ เวลาเราใส่นะครับ เราก็จะหมุนเกลียวนะครับ เห็นตรงกลางไหมครับ ถ้าเราหมุนเกลียวมาประมาณนี้น้ำจะออกเยอะนะครับ จะออกเป็นเส้นตรงนะครับ ถ้าเราหมุนลงมาลงมาเรื่อยๆนะครับ มันจะเริ่มเห็นนะครับ เห็นร่องชัดเจนขึ้น ตรงนี้ก็จะออกเป็นฝอยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ เราก็เข้ามาอยู่ที่โรงเรือนแคคตัสนะครับ เป็น โรงเรือนเล็กๆนี่แหละครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ก็เน้นเป็นเลี้ยงพวกยิมโนด่างนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็นะครับ กำลัง ทำกำลังตกแต่งอยู่เลยนะครับ ก็มีหลากหลายสีนะครับ เอาไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับเอาไว้ดู นะครับเวลาเราคลายเครียดจากที่ทำงานนะครับ นี่หัวนะครับ ผมใช้ท่อที่ฝังดินขึ้นมาแล้วก็นะครับต่อเป็นท่อเป็นลำขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนเกลียวเข้าไป ท่อที่ใช้แล้วก็ขนาดเกลียวที่ หัวพ่นน้ำนะครับจะเป็นขนาด4หุ่นนะครับ เราก็หมุนไปตามปกติได้เลยนะครับหมุนเข้าหมุนออกได้สบายนะครับพอหมุนเข้าเสร็จแล้วก็ปรับระดับนะครับ เหมือนที่ผม รีวิวเมื่อกี้นะครับให้มันมีร่อง โผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นเป็นร่องเป็นรูนิดนึง หลังจากนั้นก็ทำการทดสอบเปิดน้ำได้นะครับ ผมฝังอยู่ทั้งหมด3จุดนะครับ3จุด ก็หัวกลางท้ายนะครับ ให้ฝอยเขาพ่นขึ้นมาเนี่ยให้มันประสานกันนะครับ แล้วก็ใช้ระยะการพ่นอยู่ประมาณสัก 10-15 นาทีก็ได้แล้วครับมันก็จะชุ่มนะครับชุ่มไปจนถึงส่วนของราก นะครับไปจนถึงก้นกระถางได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ดูว่าลักษณะของ น้ำและการพ่นของฝอยน้ำเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ น่าจะได้แล้วครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเปิดน้ำก่อนนะครับเปิดน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้หัวบางหัวของเราเนี่ยไม่ได้ปรับระดับนะครับมันก็จะพุ่งตรงขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปหมุนตรง เขาเรียกว่าอะไรตรงหัวตรงเกลียวนะครับให้มันมีลักษณะการพ่นน้ำให้เป็นสเปรย์เป็นฝอยมากขึ้นนะครับ ตอนนี้หัวเริ่มเปิดเป็นฝอยแล้วนะครับแต่ว่าผมเปิดน้ำไม่แรงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำให้มันแรงขึ้นมาอีกนิดนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ตอนนี้เราเปิด น้ำแรงขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ น้ำกระจาย นะครับ เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากนะครับ กับหัวพ่นน้ำทรงกระสุนนะครับ ฟองน้ำฝอยน้ำที่พ่นออกมานะครับ ก็ทำให้กระถางของต้นแคคตัสของเรานะครับ ชุ่มฉ่ำไปทั้งโรงเรือนเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองนะครับ ลองไป search ดูได้นะครับ ใน Shopee Lazada นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตะลุยไอเดียให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ